เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน Roblox Map Rock Fruit เฮ้ยไม่ใช่ JOOD PIECE นะครับคุณผู้ชมโอ้โห ทั้ง ยู ไอ ทั้งสภาพแวดล้อมต่างๆผมนึกว่า Blox Fruits คุณผู้ชม เฮ้ยมันมีระบบอะไรแบบแปลกๆมากมายเลยอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่ต้องใช้ gem ในการเล่นเฮ้ยการพนันหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้อะไรนะคุณผู้ชมนะแล้วก็เฮ้ยมีระบบการ์ดด้วยนะเออจริงๆผมก็มาเล่นละนิดนึงนะระระระบบ craft นะระบบ craft เออไม่ใช่ระบบการ์ดแล้วก็อันนี้ฮะ โอ้โห นี่มัน Blox Fruits ชัดๆเลยคุณผู้ชมเออใน normal item เจ็ดสิบเอ่อห้าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ โอ้โหแต่เดี๋ยวมันมีโค้ดด้วยนะคุณผู้ชมนะเออเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ใต้คอมเมนต์นะแล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นระบบที่แปลกใหม่มากที่ผมแบบ ไม่เคยจะได้เห็นในเกมวันพีซเท่าไหร่นะนี่ระบบ trade reroll นะซึ่งปกติมันจะมีแต่ในเกม Tower Defense นะคุณผู้ชมนะนี่เดี๋ยวผมจะลองสุ่มดูนะผมก็ยังไม่เคยสุ่มนะผมมีอยู่สี่อันนะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง นะนี่ดู ข้างๆนี่ผมต้องได้ B Road หรอวะมาปึ๊บ ได้แท้งนะฮะไม่เป็นไรปึ๊บไอ้ magic นะ magic นี่กากเลยไหมเนี่ย เออแล้วก็ปึ๊บอุ้ย อันนี้ก็ดีนะ สิบเปอร์เซ็นต์ Special Stat นะแต่ไม่เอาขออีกทีแล้วกันครับ ปึ๊บ โหสาม walk speed ตายหาละกากกว่าเดิมนะคุณผู้ชมนะเออแต่ก็เดินเร็วขึ้นละมั้ง <laughs> เออแล้วก็วันนี้นะเดี๋ยวเรามารีวิวเกมนี้กันนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ ผมไปเล่นมาสักพักหนึ่งนะเล่นไม่นานเกมนี้แบบของยังไม่เยอะคุณผู้ชมนะเล่นง่ายๆนะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนคุณผู้ชมทำของเลยนะนั่นก็คือดาบโยรุนะครับแล้วก็อ่าดาบ Minecraft ซึ่งผมยังไม่ทำนะแต่อยากจะบอกว่าโยรุนี่ผมเติม game pass มานะคุณผู้ชมนะห้าสิบ Robux นะผมแบบว่า ใช้เงินแก้ปัญหาตอนเริ่มเกมนะพอเริ่มเกมแบบผมก็เลยต้องใช้เงินแก้ปัญหาเพราะอยากรู้ว่าเกมมันจะเล่นง่ายขนาดไหนนะฮะอืมแต่ดูทรงน่าจะไม่ง่ายนะเพราะผมมีโยรุนะผมก็ต้องการเพิ่มความง่ายให้แบบในการเล่นไงเออโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่นะฮะโยรุกันเลยนะคุณผู้ชมนะ ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น เอ็น พี ซี ทำโยรุนะคุณผู้ชมนี่อยู่ตรงนี้นะฮะเป็นตาเหี่ยวนะใช้เงินห้าล้านนะฮะแล้วก็ Green Orb Red Orb Yellow Orb นะเงินห้าล้านคุณผู้ชมก็ไปฟาร์มนะแนะนำว่าให้ไปฟาร์มเกาะ Minecraft ตรงนั้นนะคุณผู้ชมนะเออ เอ เอฟ เค ฟาร์มเลยนะผมได้มาเจ็ดสิบกว่าล้านละนะพอคุณผู้ชมได้มาแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมมาตรงนี้ฮะ นี่ฮะ ให้มาตีบอสทั้งสามตัวนี้นะบอสตัวนี้จะ drop Green Orb สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ ก็มาตีตัวนี้ฮะ นี่ Red Orb สามสิบเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ Spider-Man นะฮะ <laughs> เออแล้วนี้นะฮะเป็นนะฮะอะไรเนี่ย Invisible นะฮะ Yellow Orb สามสิบเปอร์เซ็นต์นะก็ให้หามานะฮะนี่ซึ่งผมก็ได้มาแล้วนะนี่ Green Orb นะครับ Yellow Orb แล้วก็เอ่อ Red เอ้ยไม่ใช่อันนี้ Red Orb นะฮะนี่ Green Orb Yellow Orb และก็ Red Orb นะฮะพอมีแล้วนะฮะแล้วก็มีเงินห้าล้านแล้วนะให้คุณผู้ชมทำได้เลยนะตรง เอ็น พี ซี นะฮะกดไปปั๊บอืมผมมีอยู่แล้วนะฮะเออนี่คุณผู้ชมดูระบบกระเป๋าเหมือน Blox Fruits เลยแต่ว่าผมรู้สึกจะชอบระบบกระเป๋าของเกมนี้มากกว่านะดูดิ เออมันเก็บแล้วมันจะแสดงภาพให้เราดูอย่างนี้นะเกมก็ยังมีระบบ airline ระบบ trade ระบบ game pass gift game pass เยอะแยะมากมายนะเออซึ่งเกมมันดีจริงๆคุณผู้ชมนะโอเคต่อไปเรามาดูวิธีการทำดาบ Minecraft ดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นลืมพามาดู skill โยรุ จะรีบไปไหนจะรีบไปไหนนะฮะ skill Z ครับผม เนี่ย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 โอ้โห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 เนี่ยเป็น skill แบบว่า เอ่อ slash นะฮะ slash zone นะ <laughs> เออแล้วก็ skill X ครับผม นี่ฮะเป็นคลื่นดาบโยรุออกไปอย่างเงี้ยนะก็ skill C ผม skill C นี้จะโดนหมดเลยนะคุณผู้ชมดูนะ ปึ๊บนี่ จะแบบเป็นคลื่นปาดออกไปในแนวยาวนะแล้วก็ skill V ครับผม ปึ๊บนี่โอ้โห skill เดียวเกือบแสน damage นะนี่ขนาดผมแบบ stat ยังไม่ตันนะเนี่ยเวลตันอยู่ที่อ่าเท่าไหร่วะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนห้าห้าหมื่นนะคุณผู้ชมนะห้าหมื่นนะเออเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะห้าหมื่นหรือหมื่นเดียวจำไม่ได้ละนะฮะ ต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำอ่าดาบ Minecraft เลยซึ่งผมก็ยังไม่เคยทำกันนะแต่ว่าของผมครบละนะเดี๋ยวจะมาสอนคุณผู้ชมทำไปพร้อมๆกันเลยนะฮะอันดับแรกครับให้คุณผู้ชมมาข้างๆก่อนแรกครับ คุณผู้ชมก็จะเห็นเกาะ Minecraft อยู่นะตรงนี้นะให้คุณผู้ชมทำการอ่า dash มาเลยนะฮะ dash มาเพราะเกมนี้มันไม่มีเรือนะหรืออาจจะมีผลบินได้แต่ผมยังสุ่มไม่ได้นะเอออาจจะมีผลแสงอะไรอย่างนี้เนาะ ดูฮะ skill X ครับผม นี่ปุ๊บนี่ใช้ไปอย่างนี้นะพอเราตี chicken ไปแล้วเราจะได้ไก่ดิบมาแล้วเนี่ย raw chicken เนี่ยให้เราทำการนะเอาไก่ดิบเนี่ยนะฮะอ่าไม่ต้องถือฮะแล้วกดตรงนี้ปุ๊บ มันจะมีโอกาสนะครับหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะเห็นไหมเนี่ยเออหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่เรานะจะได้ lava chicken มาเนี่ย ซึ่งผมก็โอ้โห โดนไปเยอะนะเพราะว่าผมดวงไม่ดีไงนี่ไก่ย่างน่าอร่อยมาหิวข้าวเออหิวข้าวเลยนะฮะคุณผู้ชมนะนี่ก็ให้เราตีไปนะครับเดี๋ยวผมลองตีใหม่ดูอะ ปึ๊บนะฮะนี่ตีไปได้ lava chicken มานะฮะแล้วก็ เอามา กดตรงนี้ ปึ๊บอืมไม่ได้อ่ากดอีกที ปึ๊บอืมไม่ได้นะเออดวงน่าจะไม่ดีนะฮะนี่ฮะ เอ็น พี ซี ทำก็อยู่ตรงนี้นะคุณผู้ชมนะเนี่ยใช้ห้าล้าน lava chicken แล้วก็ diamond sword นะฮะต่อไปวิธีการทำนะ diamond sword นะอันดับแรกให้คุณผู้ชมครับไปที่นะฮะ เกาะเหมืองนะคุณผู้ชมนะเป็นถ้ำนะคุณผู้ชม ก็จะอยู่ข้างๆเกาะแรกนะเออจากมุมนี้ก็จะอยู่ที่ด้านขวาของเกาะแรกนะคุณผู้ชมนะนี่ ก็พอคุณผู้ชมมาถึงเกาะนี้แล้วนะคุณผู้ชมมากดที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ฮะ Pickaxe นะคุณผู้ชมจะต้องมีเลเวล หนึ่งพัน บวกๆนะคุณผู้ชมนะถึงจะสามารถ ใช้ pickaxe ได้นะ แล้วคุณผู้ชมก็ทำการมาขุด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 เนี่ยผมจะลองขุดดูนะว่า ขุดแล้วมันจะได้อะไรนะเนี่ยมีโอกาสบอกด้วยนะคุณผู้ชมนะว่าได้ คอนะเออนี่เอ่อโคนะเออถ่านห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหล็กยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทองสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะเพชรเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ trade reroll หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย วิธีหา trade reroll ก็จะได้อย่างนี้นะคุณผู้ชมนะนี่ อย่างผมได้โกมาเห็นไหมก็เก็บไว้ ปึ๊บอย่างเงี้ย จากนั้นนะฮะให้คุณผู้ชมครับทำการหานะผม อ่า diamond นะฮะหาแร่ diamond เนี่ยสองอันนะแล้วก็หาแร่ iron เนี่ยอีกเอ๊ะเท่าไหร่ไม่รู้นะให้คุณผู้ชมหามาสักห้าอันแล้วกันนะฮะ แร่ iron แล้วก็ diamond นะคุณผู้ชมนะจากนั้นให้เราไปที่เกาะแรกนะครับผม วันนี้นะครับพอคุณผู้ชมมีเนี่ย diamond นะฮะนี่เป็นแร่อย่างเงี้ยคุณผู้ชมนะเออเอามาสองอันเลยเนี่ยเออผมได้สองอันพอดีนะผมแบบสองรอบได้เลยอ่ะนั่นโคตรดวงดีนะนี่แล้วเราก็มาตรงนี้ฮะ craft table นะตัว craft กดไปนะนี่โอ้นี่ไงผมพูดถูกนะใช้นะฮะแร่ diamond สองอันแล้วก็แร่ iron ห้าอันปึ๊บอ่าทำไมไม่ได้ ทำไมไม่ได้ อ่าต้องเอาแร่ iron ออกมาอีกหรือเปล่า น่าจะ ครบแล้วนะทำไมไม่ได้ นี่ ใช้อะไรบ้างเนี่ย หรือว่าเราอาจจะต้องเก็บในกระเป๋าเออใช่คุณผู้ชม อาจจะไม่ต้องเอาออกมานะคุณผู้ชมนะเออผมอาจจะทำผิดนี่ ปึ๊บนี่อ๋อนี่ไง อืมไม่ต้องเอาออกมานะคุณผู้ชมนี่ได้มาแล้ว Diamond Sword นะพอเราได้ Diamond Sword นะฮะ Diamond Sword มี skill ไหมวะ ไม่มีนะอ๋อน่าจะเป็นดาบ diamond เฉยๆนะให้คุณผู้ชมครับทำการนะฮะไปที่เกาะนี้ฮะ Minecraft เหมือนเดิมแล้วไปหาสตีฟได้เลยคุณผู้ชมนะ นี่แล้วก็เอา lava chicken ออกมาด้วยนะฮะแล้วก็กดทำเลยปึ๊บเนี่ย เฮ้ยนี่มันสตีฟนี่หว่าคุณผู้ชมจาก Minecraft Movie นะฮะ นี่ อันนี้คือ Black Jack เป็นคนแสดงนะคุณผู้ชมนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill จะเป็นยังไงนะอู้มีสี่ skill นะฮะ บอกเลยว่าน่าจะ เอ เอฟ เค ฟาร์มดีแน่เลยนะ skill Z นะผม โอ้โห เชี่ยมันโดนหมด ฟึบเป็นการปล่อยนะ ที เอ็น ที ออกไปนี่ แต่เร็วมากว่ะต้องไปทางอื่นนะนี่ นี่เอออย่างนี้นะ ก็วางไว้แล้วก็หายไป <laughs> ก็ skill F ผม อะไรวะน่ะ ดูดิ อ๋อปล่อยหมูออกไปคุณผู้ชมนี่ เออมีเสียงหมูด้วยนะฮะ ก็ดูแล้วก็จะระเบิดตูมอย่างเงี้ยนะเออคล้ายๆ skill แรกอยู่เหมือนกันนะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นหมูนะแล้วก็ skill C ครับผม <laughs> เฮ้ย ชอบอ่ะ ชอบอ่ะคุณผู้ชม โอ้ยอยู่นานจัดโอ้ยนี่เราต้องใช้ให้ถูกที่นะ นี่คุณผู้ชมเราต้องใช้ตรงนี้นะฮะถึงจะแบบคุ้มนะฮะเออแต่ cooldown น่าจะนานแน่เลยนะเออ เป็นการแบบสร้างลาวาขึ้นมานะแล้วมอนที่โดนน่าจะโดน damage นะเดี๋ยวดูใหม่นะ โอ้ย เกิดมาคือตายอ่ะเกิดมาคือตายอย่างเดียวตอนเนี้ย
Crispy and juicy, now you're having a snack.
เรายังไม่ถึง
Ooh, super spicy, it's a lava attack.
โอ้ lava attack โอ้โคตรสุดเนี่ยก็ skill V ฮะอุ้ยอันนี้น่าจะดีด้วย V เป็นไงเฮ้ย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 เป็นการบินคุณผู้ชมเฮ้ยเป็นการหุยโคตรเท่เป็นการขี่แก๊สคุณผู้ชมเฮ้ยเท่จัดดาบนี้เฮ้ยบินได้เว้ยนี่คุณผู้ชมแม่งสุดจัดนะสุดจัดเออแม่งดีกว่าโยรุอีกนะแต่ว่าราคาเท่าโยรุแล้วผมไปซื้อโยรุมาเอ้ยรู้สึกผิดมากนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูดิมันจะสู้กับไอ้พวกนี้ได้ไหมนะ
La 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 lava.
เชี่ยเชี่ยเชี่ยพวกนี้โหดนะพวกนี้โหดนะเราต้องรอดมันอยู่ในนี้นานๆเชี่ยตายเลยผมยังสู้ไอ้พวกแบบลิงนี่ไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมมันก็เป็นอีเวนต์นะฮะโกฮันมั้งถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นอีเวนต์โกฮันนี่นี่ตกน้ำตกน้ำตกน้ำไปเลยนี่เดี๋ยวผมจะใช้ skill ใส่มันนะคุณผู้ชมปึ๊บเชี่ยแม่งแรงแม่งแรงจริงแม่งแรงจริงแล้ว cooldown โคตรไวนะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะนี่นะก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะสำหรับเกม JOOD PIECE นะฮะเป็นยังไงกันบ้างคุณผู้ชมนะใครอยากมาลองเล่นก็มาลองเล่นกันได้นะเหมือน Blox Fruits เลยคุณผู้ชมใช่ไหมผมก็มองเฮ้ย Beast Off เชียตีอยู่เล่นเล่นได้ Beast Off เฉยคุณผู้ชมเฮ้ยของลับแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนของอีเวนต์ด้วยเฮ้ยใช้ทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะทำได้เลยป่ะเนี่ยอ๋อนี่ไง Summon เซลเอ่อ Shell Max อันนี้ใช้เงินร้อยล้านแล้วก็ Beast Off แล้วก็ Shell Max อ๋อนี่เราต้องใช้อยู่ที่เราจะได้ไหมปึ๊บเราต้องถือเออเราต้องถือมาหรือเปล่าโอ้โหจะตีมันไหวไหมเนี่ยลองดูดิปึ๊บโอ้โหเชี่ยบอสแม่งมาแล้วคุณผู้ชมกูตายแน่เลยคุณผู้ชมโอ้โหผมจะใช้ skill C เห็นเลยได้ไหมหนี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 ตรงนี้ได้ไหมวะนี่ตรงนี้เออตรงนี้มันจะอุ๊ยแม่งปีนขึ้นมาได้ใครจะตีไหวไหมเนี่ยคุณผู้ชมเอาไว้ประมาณนี้เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะคุณผู้ชมนะเออก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ให้กับช่องผมด้วยนะเดี๋ยวขอตัวตีบอสก่อนนะเออเผื่อมาไลค์เกมนี้นะไว้เจอกันในไลฟ์นะบ๊ายบายครับ